สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวโมเมนต์สุดอบอุ่นสุดน่ารักกันอีกแล้วครับ ระหว่างอดีตมือเซตคนเก่งของทีมชาติไทยของเราที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เธอก็ยังคงเป็นที่ถูกพูดถึงอยู่เสมอครับสำหรับเจเจนุศราต้อมคำกับโมเมนต์ความน่ารักที่เธอมีกับกูเนสนั่นเองครับ ดาวตบจากทีมชาติตุรกีนั่นเอง ซึ่งต้องขอบคุณภาพบรรยากาศนี้จากคุณบีมด้วยครับ นี่เลยครับ ดูจากภาพโมเมนต์บรรยากาศต่างๆ นี้ได้เลย เจเจนุศราต้อมคำก็เข้ามาโผกอดกับกูเนส เป็นภาพเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วสุขใจมากๆเลยครับ นี่แหละครับคือมิตรภาพของนักกีฬาที่น่ารักกันจริงๆครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามิตรภาพนี้ก็ยังคงมีอยู่เสมอ อย่างดาวตบของไทยเราแม้ว่าจะเลิกเล่นทีมชาติไปแล้ว แต่ก็ยังเคยพบเจอกับพวกเขาดาวดังซูเปอร์สตาร์ดาวตบระดับโลกหลายๆ คนทำให้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาหากันน่ารักแบบนี้เลยครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ดูในมือของกูเนสได้เลยครับ เธอได้ขนมมะเขือเทศถุงใหญ่เลย จากแฟนๆชาวไทย ถือว่าเธอก็น่าจะถูกใจเลยครับ แฟนๆชาวไทยจัดให้ขนมถุงใหญ่สักขนาดนี้ นี่ก็เป็นการต้อนรับที่ยังคงอบอุ่นเสมอของแฟนๆชาวไทยที่น่ารักจริงๆครับ